แต่เมื่อสภาวะของเราที่เราเกิดจิตใจที่มันร้อนรนเกิดจิตใจที่เป็นทุกข์มันไม่มีศีลอย่างเช่นเราคิดประทุษร้ายเราคิดไม่ดีกับคนอื่นสาปแช่งคนอื่นอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันไม่มีศีลช่วงนั้นใช่ไหมมันก็ต่ำกว่ามาตรฐานของมนุษย์เดิมที่เรามีอยู่ วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของกรรมเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด อยากให้เข้าใจในเรื่องของกรรม ว่ากรรมมันคืออะไรในความหมายของเราเองคิดว่ากรรมมันคืออะไร
กรรมคือการกระทำทุกวันของเราหรือเปล่า
อืมอันนี้ก็ถูกอีก เป็นการกระทำแต่ทีเนี้ยพุทธเจ้าบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ความจงใจ คือกรรมเมื่อบุคคลเจตนาหรือจงใจแล้ว ก็เลยกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเองคิดอยู่หรือเราทำอยู่หรือเราพูดอยู่เนี้ย สำเร็จไปแล้ว เป็นกรรมไปแล้ว การที่จะพูดออกมาเนี่ยมันคิดก่อนเพราะนั้นไอ้สิ่งที่พูดออกมาพระเจ้าเรียกว่าวจีกรรมคือผลจากการคิด แต่กรรมเนี่ยมันสำเร็จตั้งแต่เราคิดแล้วเพราะนั้นจริงๆตัวกรรมก็คือตัวเรานั่นแหละ ไอ้ตัวจิตที่มันคิดที่มันจงใจนั่นแหละพุทธเจ้าต้องบอกว่าเรามีกรรมเป็นของตนเราเป็นทายาทแห่งกรรมเรามีกรรมเป็นกำเนิดที่นั่งอยู่นี่ก็กรรมเนี่ยของใครของมันกรรมที่เป็นอย่างนี้ก็คือสร้างก่อนหน้านี้มาแต่จริงๆไอ้ตัวเนี้ย พุทธเจ้าบอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือร่างกายของเราเนี่ย มันคือกรรมเก่าอย่างที่เราปวดเมื่อยขามันก็เป็นวิบากกรรมเก่าจากการที่เราไปทำกรรมก็คือมีเจตนาที่จะทำงานหนักมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนตามที่เราคิดเราพูดเราทำ
อืม
สังเกตไหมเวลาเราตั้งใจคิดไม่ดีปุ๊บเราก็เป็นทุกข์เราจะร้อนรนเลยทีนี้เวลาที่เราคิดไม่ดีมันจะมีปฏิฆะปฏิฆะคือไอตัวสร้างภพอะภพก็คือสถานที่เกิดคือที่เรารู้อะรู้ว่าเราคิดไม่ดีเราร้อนใจก็เป็นสถานที่เกิดใหม่ในขณะนั้นเราไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วนะถ้าเรามีความร้อนใจในขณะนั้นมันก็เป็นภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ เพราะโดยปกติมนุษย์ที่เราเกิดมาเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเกิดมายากจนเนี่ยสภาวะของเราเนี่ยมีศีลนิดหน่อยมีทานมานิดหน่อย อันนี้คือสภาวะของคนที่ยากจนแต่สภาวะของคนที่ร่ำรวยเนี่ยเขามีทานพอประมาณรักษาศีลมาพอประมาณแล้วใช่ไหมแต่เมื่อสภาวะของเราที่เราเกิดจิตใจที่มันร้อนรนเกิดจิตใจที่เป็นทุกข์มันไม่มีศีลอย่างเช่นเราคิดประทุษร้ายเราคิดไม่ดีกับคนอื่นสาปแช่งคนอื่นอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันไม่มีศีลช่วงนั้นใช่ไหมมันก็ต่ำกว่ามาตรฐานของมนุษย์เดิมที่เรามีอยู่
อื
เพราะนั้นมันจึงมีนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไงเพราะว่าความเคยชินที่กระทำต่ำกว่าความเป็นมนุษย์เดิมเพราะนั้นช่วงจังหวะที่เราไม่ได้รักษาศีลช่วงที่เราไม่ได้ทำบุญ จิตใจเราไม่ปกติจิตใจอยู่ด้วยความทุกข์ร้อนมีความอาฆาตพยาบาทมันก็เป็นสภาวะที่สร้างกรรมที่ต่ำกว่ามนุษย์ใช่ไหมเพราะมนุษย์ปกติจิตใจก็อยู่ในระดับสูงอยู่แต่ถ้าเมื่อไม่มีศีลในช่วงนั้นมันต่ำกว่ามนุษย์ลงมันเป็นสร้างความเคยชินพระเจ้าก็เลยเรียกว่าปฏิฆานุสัยคืออนุสัยคือความเคยชินมันเพิ่มสันดานของเราไปเรื่อยๆสะสมสะสมพอมันเจออะไรที่ไม่ถูกใจเราไอตัวที่สะสมอยู่ในจิตมันก็จะออกมามันจะฟุ้งออกมาเพื่อกระทบกระทั่ง แล้วไอตัวกระทบกระทั่งใหม่มันก็จะไปสะสมอยู่ภายในมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยมันก็อยู่ในสภาวะที่หม่นหมองเศร้าอยู่ในความทุกข์มันก็ต่ำกว่าสภาวะของมนุษย์มนุษย์มาเนี่ยมันปกติอยู่แล้วใช่ไหมคำว่าศีลแปลว่าปกติ ที่เราพยายามรักษาศีลเพื่อทำชีวิตของเราเนี่ยทำตัวเราเนี่ยให้เป็นปกติ แต่เมื่อชีวิตของเราตัวเราไม่ปกติมันก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะของผู้ที่มีศีลก็ต่ำกว่ามนุษย์ บางช่วงเราเองอาจจะมีศีลบริบูรณ์ใช่ไหมบางช่วงนี่แหละคือความปกติเราก็รู้สึกสบายใจพุทธเจ้าบอกว่าถ้าศีลบริบูรณ์ช่วงนั้นอ่ะเราจะรู้สึกมีความสุขจิตใจของเราก็จะเกิดปราโมทย์ไม่มีความร้อนใจสภาวะช่วงไหนเราไม่มีศีลเราจะร้อนรน ใช่ไหมเราจะเป็นทุกข์แต่เมื่อศีลบริบูรณ์มันก็จะไม่มีความร้อนใจเราก็เกิดมีความปราโมทย์มีความปิติ คือจิตใจของเราทำอะไรมันก็มีความสุขทั้งหมดอะช่วงที่เราบริบูรณ์บางทีอย่างเช่นช่วงเนี้ยไม่มีอะไรต้องคิดเราฟังธรรมศีลบริบูรณ์โดยปกติเราก็เออมีความสดชื่น แต่พอมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจขึ้นมาเราไปคิดจงใจละสร้างกรรมเกิดกรรมแล้วอยู่ในก้อนกรรมนั้นมันก็ต่ำกว่ามาตรฐานของความเป็นมนุษย์ใช่ไหมถึงตัวเราจะเป็นมนุษย์จริงแต่สภาวะจิตใจอนุสัยคือความเคยชินมันเปลี่ยนไปแล้วแต่พอเรามีสติปุ๊บมันกลับมาตั้งอยู่ในสภาวะเดิมความเป็นมนุษย์ เออมันก็สดชื่นขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าศีลมันมากขึ้นคือศีลของเราบริบูรณ์ขึ้นมันจะรู้สึกว่าฉันมีความสุขทำอะไรมีความสุขไปหมดนั่นคือสภาวะที่ไม่เบียดเบียนใครเลยมีความสุขสดชื่นอยู่ตลอดมันก็จะสูงกว่ามาตรฐานเดิมอันนี้ก็เริ่มเป็นไปในทางเทวดาเป็นภพภูมิของสวรรค์เป็นไปในทางสุคติ แต่ถ้าเมื่อจิตใจเราห่อเหี่ยวมันก็ตกต่ำลงเพราะนั้นเมื่อใดที่เราไม่มีศีล ชีวิตของเราก็ไม่ปกติแล้วข้อใดข้อหนึ่งตกลงไปเวลาดื่มสุรามาตรฐานช่วงนั้นมันก็จะตกลงไปนิดนึงเขาอาจจะได้ศีลข้ออื่นใช่ไหมแต่ข้อนี้ไม่ได้เพราะตกลงไป มันก็จะเพิ่มอนุสัยอนุสัยความเคยชินคือทุกวันต้องกินถ้าไม่กินมันก็จะวุ่นวายมันก็จะกระสับกระส่าย ใช่ไหมเพราะมันติดเป็นอนุสัยแต่ถ้าเลิกได้ปุ๊บไอ้มาตรฐานตัวเนี้ยมันก็จะอัพขึ้นมาอยู่ในเกรดเดิมของมันแต่ทีนี้พอไปสำรวมใจมากขึ้นเลเวลตัวเนี้ยมันก็ up ขึ้นจากความเป็นมนุษย์ก็สูงขึ้นจิตใจก็สูงเป็นพรหมอย่างเงี้ยเป็นเทวดาอย่างเงี้ยแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรา up level แบบนี้พระเจ้าให้เราเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรเลยไม่ต้องเอาความเป็นมนุษย์ไม่ต้องไปเกิดเป็นเทวดาพระเจ้าสอนให้เราหลุดพ้นจากสิ่งพวกนี้เพราะอะไรเพราะเกิดมาเป็นมนุษย์ต่อให้เป็นคนรวยก็ยังไงก็ต้องทุกข์ใช่ไหมเกิดมาเป็นเทวดาเทวดายิ่งทุกข์เลยอายุยืนเขาได้ความทิพย์จริงแต่ว่าอายุยืนมากเลยพออายุยืนเนี่ยมันไม่ได้อยากเข้าใกล้ธรรมะแล้วเพราะติดอยู่ในความสุขเวลาเราตายเนี่ยเราอยากไปเกิดเป็นเทวดาไม่อยากหลุดพ้น แต่เทวดาเวลาตายเนี่ยสุคติคือที่ไปของเทวดาเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์ มันกลับกันไงเพราะสูงสุดแค่เทวดาเพราะรู้แล้วว่าเป็นเทวดาอายุยืนยืนไม่เหมาะกับการที่ปฏิบัติธรรม
อืม
เทวดาชั้นแรกจาตุมหาราชิกาคิดดูห้าสิบปีมนุษย์เนี่ยเท่ากันหนึ่งคืนหนึ่งวันของเขา
อืม
พระเจ้าปฏิบัติแค่หกปีบรรลุเนี่ยเทวดาก็เห็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเทวดาเลยพอใกล้ตายเนี่ย จะตั้งความปรารถนาขอให้มาเกิดเป็นมนุษย์ ขอให้มาเจอพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอให้ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่คือเทวดาที่เขาต้องการต่างจากเรานะเราก็ทำบุญทำทานต้องการไปเกิดเป็นเทวดาพระเจ้าบอกว่าไปเกิดเป็นเทวดาถ้าไม่ใช่เทวดาที่เป็นอริยะเทวดาเนี่ยตายแล้วไปไหนพระเจ้าเขี่ยเศษดินขึ้นมาดินเท่าปลายเล็บแล้วก็ถามภิกษุดินที่อยู่ในโลกนี้ในมหาปฐพีนี้อันไหนมากกว่ากันภิกษุก็บอกว่าดินในโลกนี้มากกว่าดินในปลายเล็บดินในปลายเล็บนะเทียบไม่ได้มันเล็กมากพระเจ้าบอกว่าเทวดา ที่ตายแล้วจากความเป็นเทวดาแล้วมาเกิดเป็นเทวดาอีกนะแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์นะแค่เศษดินปลายเล็บไปตกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยมีมากเท่ากับดินในปฐพีนี้ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเทวดาไม่ได้สุดเนี่ย เทวดาก็ตายได้พรหมก็ตายได้เทพก็ตายได้ ผู้ที่หลุดพ้นมีเพียงพระอรหันต์พระอริยะเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าไปเป็นเทวดาไม่ได้เป็นอริยะต่อให้เกิดมาเป็นคนรวยยังไงก็ต้องทุกข์ ใช่ไหมการเกิดเป็นทุกข์